เก็บแบบพอดีเต้าจ้ะลูกค้าสีแดงตอนนี้นะคะยังมีทั้งสามสอง สามสี่แล้วก็สามสิบแปดลูกค้าน้องเป็นงานตัวน้องแฟชั่นสามารถ match เป็นงานตัว top ตัวบนก็คือได้เลยแล้วที่สำคัญเป็นงานไซส์ดันทรงกระชับทรงเต้าชิดให้เลยจ้ะลูกค้าแต่รุ่นนี้นะคะลูกค้าค่ะรอบตัวเนื้อผ้าเขาจะยืดได้ไม่เยอะนะสำหรับใครที่เป็นสาวมีเนื้อข้างต้องเผื่อด้วยหนึ่งไซส์เนื้อผ้าน้องจะยืดไม่เยอะแต่ขนาดไซส์เขาตรงพออกสามสี่ใต้อกเจ็ดสิบเจ็ดตัวที่ใส่จะเป็นไซส์สามสิบสี่ปกติลูกค้ากดไม่ทันสิบเอ็ด สิบเอ็ดมาเก็บรอบวันนี้ได้เลยห้าเก้าซองซิปอย่างดีค่ะสาวๆเนื้องานคือน่ารักเลยด้านหน้าเป็นงานตัวเนื้อลูกไม้ทั้งอกไว้ให้แบบนี้เลยจ้ะลูกค้าสวยทรงกระชับนะคะด้านหลังสามตะขอหลังปรับได้สี่ระดับแล้วสวยทุกสีสีเขียวขายดีมากลูกค้าเขียวเขาจะเหลือแค่สามสิบสองและสามสิบแปดสีเขียวตัวนี้เวลาที่ใส่เขาจะเป็นงานโทนเขียวแบบเขียวสว่าง เขียวสว่างเขียวสดใสเลยค่ะลูกค้าน่ารักมากถอดสายได้แต่ว่าถอดสายแล้วน้องแอบไหลนะคะลูกค้าถ้าเกิดลูกค้าจะใส่เป็นงานทรงโกอกแนะนำเปลี่ยนเป็นสายใสสำหรับรุ่นนี้รุ่นนี้จะไม่มีแถบกันลื่นนะคะไม่มีแถบกันลื่นไม่มีช่องใส่สายล็อกหลังนะคะแต่สามารถถอดสายออกได้เหมือนกันจ้ะลูกค้ายกอกยกกระชับเอาไว้ให้ในตัวนะคะเสริมทรงในตัว สองจุดห้า ค่าตัวน่ารักลูกค้ากดไม่ทันสิบเอ็ด สิบเอ็ดรอบวันนี้รีบมากดได้เลยแต่เหลือไม่ครบสีเดี๋ยวไล่สีให้สามสิบสองนะคะยังมีสีเขียวและสีแดงสามสิบสี่ยังมีสีแดงสามสิบหกยังมีสีขาวสามสิบแปดยังมีเขียวขาวแล้วก็สีแดงจ้ะลูกค้าสวยมากลูกค้าดิความยกกระชับทางเต้าอกจะไม่คล้อยอกจะไม่ย้อยลงมาลูกค้าเหมือนเราจับอกไว้จับอกไว้อกจะไม่ย้อยจ้ะลูกค้าตัวนี้เป็นงานตัวล็อกทรงเอาไว้ให้เลยไม่ม้วนปลายไม่ม้วนข้างนะคะเป็นงานตัว support ไว้ให้แล้วที่สำคัญห้าสิบเก้าซองซิปจ้ะลูกค้าสวยทุกสีนะคะสาวๆใครมีไซส์ไหนรีบจิ้มกดได้เลยรอบวันนี้นะคะของน้องยังออกทันรอบอยู่นะคะสาวๆกดตะกร้าราคาได้ราคาพิเศษแล้วลูกค้าอย่าลืมกดชำระหรือยืนยันเก็บปลายทางได้เลยสีขาวสวยมากลูกค้าขาวเขาจะเป็นงานโทนขาวล้วนขาวล้วนขาวสะอาดขาวจั๊วให้แบบนี้เลยแล้วก็ทรงเต้าน้องไม่แบนพอด้านในเขาเป็นงานตัวขึ้นบล็อกล็อกทรงเอาไว้ให้แบบนี้จ้ะลูกค้าน่ารักมากไม่แน่ใจเรื่องไซส์นะคะแนะนำลูกค้าวัดไซส์ก่อนเนาะรอบอกวัดด้านนิ้วนะคะใต้อกวัดด้านเซนติเมตรแล้วก็ส่งมาได้เลยค่ะเดี๋ยวพลอยเช็คเรื่องไซส์ให้สีขาวสวยมากลูกค้าชอบเสื้อในสีขาวหรือชอบใส่เสื้อผ้าสีโทนขาวแนะนำกดสีขาวได้เลยสีขาวตอนนี้ยังเหลือสามสิบหกและสามสิบแปดแต่สีเขียวพลอยแนะนำนะลูกค้าสีเขียวโคตรน่ารักเขียวเป็นเขียวที่แบบสีเขียวโทนเนี่ยไม่ค่อยมีแล้วซึ่งที่เขาเป็นงานตัวเนื้อลูกไม้เป็นงานตัวเนื้อลูกไม้ลูกค้าสามารถ match เป็นงานตัว top ตัวบน match กับพวก ซี ทู ก็คือได้เลยจ้ะลูกค้าเนื้องานลูกไม้สวยแล้วเป็นงานลูกไม้ทุกอนูแถบด้านบนตรงนี้นะคะลูกค้าเนื้อผ้าด้านในเขาจะเสริมไว้ให้ซึ่งเวลาที่เราใส่ไม่คันไม่อึดอัดไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะลูกค้าเป็นงานตัวแบบเก็บเรียบเนื้อลูกไม้สีผิวคือไม่เป็นไรจ้ะลูกค้าก้มได้แบบไม่อ้านะคะสายด้านหน้าเป็นงานตัวสายคู่คับ A และคับ B ตะกร้าที่สามรีบจิ้มได้เลยเหลือแค่ในตะกร้าแล้วนะ สองตัวเบาๆได้เลยจ้ะลูกค้าขอบคุณนะคะสวยทุกสีนะคะสาวๆห้าเก้าซองซิปอย่างดีสามสองนะคะยังมีสีเขียวและสีแดงสามสิบสี่เหลือแค่แดงสามสิบหกเหลือแค่ขาวสามสิบแปดยังเหลือทั้งสามสีเลยรุ่นนี้ไซส์ตรงเนาะลูกค้าเป็นสาวไซส์ปกติไม่มีเนื้อข้างลงตรงไซส์แต่สาวมีเนื้อข้างรุ่นนี้แนะนำเผื่อด้วยหนึ่งไซส์เก็บรวมบิลรวมตะกร้าตะกร้ารวมบิลกับตะกร้าอื่นได้เลยนะคะลูกค้าส่วนตัวนี้ขออนุญาตโชว์นะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อยวนตะกร้าที่หนึ่งให้เนาะลูกค้าอยากให้วนตะกร้าไหนเพิ่มเติมแจ้งได้เลยนะคะเดี๋ยวอัปเดตงานให้สามารถรวมบิลรวมตะกร้าทางรอบในไลน์แล้วก็หน้าช่องเลยจะเป็นงานของที่ร้านทั้งหมดเนาะตะกร้าที่สี่ได้เลยค่ะตะกร้าที่สี่นะคะลูกค้าจะเป็นงานทรงแฟชั่นเหมือนกันสามและสี่จะเป็นงานตัวแบบงานแฟชั่นเลยจ้ะลูกค้าซึ่งแบบไม่ใช่ไม่ได้เป็นแบบเฉพาะบาร์อย่างเดียวลูกค้าสามารถ match เป็นงานตัวเสื้อตัวท็อปตัวบนก็คือได้เลยลูกค้าดูความหมายอยู่บนไม้น่ารักมากลูกค้าน้องขึ้นตารางไซส์ให้แล้วนะคะสาวๆรอบวันนี้นะคะ สามกับสี่ สามกับสี่นะคะลูกค้าขนาดไซส์เขาตรงถ้าเกิดลูกค้าวัดไซส์แล้วไซส์ตรงลูกค้าลงตรงไซส์ได้เลยแต่ถ้าเกิดลูกค้าวัดแล้วนะคะใต้อกนะคะเกินมาสามเซนแนะนำสามและสี่บวกไปเลยค่ะหนึ่งไซส์เนาะตัวนี้นะคะลูกค้าจะเป็นงานน้องตะกร้าที่สี่แต่ detail คือเป๊ะปังมากค่ะลูกค้าดูตรงข้างลูกค้าดูขอบด้านข้างเราดูด้านหน้าทรงแบบกระชับเลยสวยทุกสีนะคะลูกค้าเนื้องานทรงมนทรงเข้ารูปด้านหน้าเป็นงานตัวน้องอกโบเนื้ออกโบงานทรงสวยเลยลูกค้าแล้วเป็นงานตัวแบบลูกไม้ทั้งตัวตรงกลางมีความเล่นจีบอกในตัวจ้ะลูกค้าเสริมทรงสองเซนแต่สาวอกเล็กคือดันทรง ดันทรงสวยเลยลูกค้าสาวอกเล็กดันทรงสวยมากเพราะว่าด้านในด้านในนะคะเขาจะเป็นงานตัวแบบดันทรงทั้งอกดันทรงค่อนข้างสูงนะคะลูกค้าเพราะใต้อกมีความ support ด้านข้างเก็บทรงไว้ให้ในตัวด้วยเสริมทรงยกกระชับอยู่ที่สองเซนติเมตรด้านหน้าลูกค้าดิเนื้อม้วนคือแบบน่ารักมากแต่เวลาซักเราสามารถม้วนบีบซักตากได้เลยรุ่นนี้สามารถม้วนบีบซักตากได้ปกตินะคะเขาคือทรงคืนรูปให้แบบไม่เสียทรงแค่แค่ด้านข้างนะคะเขาเป็นงานตัวเนื้อลูกไม้แถบด้านข้างตัวนี้เนื้อผ้าจะยืดได้ค่อนข้างน้อยสำหรับใครที่มีเนื้อข้างต้องบวกเพิ่มหนึ่งไซส์เดี๋ยวใส่สีสีฟ้าแล้วกันเนาะสีอะไรที่ยังเหลือครบเมื่อกี้เพิ่งใส่สีเขียวไปให้ดูนะคะลูกค้าสามสองเหลือแค่เขียวและแดงนะสามสิบสี่นะคะลูกค้าสามสี่นะคะเหลือครีมแดงฟ้าม่วงเนาะแล้วก็สามสิบหกนะคะมีครีมฟ้าครีมนะคะซีมฟ้าเขียวนะคะสามสิบแปดมีดำเขียวม่วงฟ้าลูกค้ากดที่ไซส์ก่อนได้เลยนะคะสีที่เหลือน้องจะขึ้นมาให้เดี๋ยวไปใส่สีฟ้าให้ดูลูกค้าสีฟ้าน่ารักมากสีครีมก็น่ารักลูกค้าค่ะสีฟ้าและสีครีมนะคะจะเป็นงานสีไหม้แต่เป็นงานโทนสีแบบนวลๆให้เลยน่ารักเนื้อละมุนมากลูกค้าดิเราดูความด้านข้างเราดูความด้านหน้าทรงแบบกระชับเต้าสีครีมแบบลูกคุณหนูสุดๆลูกค้าสีครีมจะเป็นงานครีมนวลๆเล่นตัดปลายตรงอกนะคะด้วยสีน้ำตาลตรงอกเป็นงานตัวน้องจีบให้ในตัวด้วยจ้ะลูกค้าสวยทุกสีนะคะหกเก้างานทรงซิปอย่างดีชอบเป็นงานตัวแบบงานแฟชั่นแต่อยากได้งานทรงรุ่นนี้เก็บน้องได้เลยแต่อยากได้งานดันทรงนะคะงานแฟชั่นรุ่นนี้งานน่ารักมากค่ะลูกค้าเราสวยทุกสี ลูกไม้ทั้งอกนะคะถ้าเกิดให้แนะนำเลยนะคะจะเหมาะกับสาวคับ A และสาวคับ B นะจ๊ะลูกค้า นี่เลยสิลูกค้าแล้วดูความฟ้าอุ้ยลูกค้าสีฟ้าสวยฟ้าสวยมากลูกค้าดูความฟ้าดิฟ้าเป็นงานโทนแบบฟ้าที่ถูกต้องฟ้าละมุนฟ้าแบบฟ้าน่ารักเลยแล้วตรงกลางคือวาวลึกมากลูกค้าแล้วเป็นงานทรงน้องอกโบ detail คือน่ารักลูกค้าตะกร้านี้เก็บได้เลยขนาดไซส์เขาตรงนะคะลูกค้าพอกสามสี่ใต้อกเจ็ดสิบเจ็ดตัวที่ใส่จะเป็นไซส์สามสี่ด้านข้างเป็นงานตัวเก็บกระชับส่งให้ในตัวสายไม่ลังไหลสามารถใส่เป็นงานตัว everyday look ได้เลยแต่รุ่นนี้เนื้อผ้าด้านข้างรอบตัวเนื้อผ้าเขาจะยืดไม่เยอะนะคะจะเป็นงานตัวกระชับทรงค่ะลูกค้าถ้าเกิดเป็นสาวมีเนื้อข้างแนะนำเผื่อด้วยหนึ่งไซส์เนาะรุ่นนี้ฟองน้ำขนาดสองเซนติเมตรแต่ลูกค้ายกอกยกกระชับในตัวสองเซนติเมตรนะคะเนื้องานคือนิ่มเป็นงานฟองกลางเป็นงานฟองกลางค่ะลูกค้าแต่ว่าเขาเป็นงานตัวดันทรงเต้าสวยเลยเพราะว่าตัวนี้จะเป็นงานทรงเว้าค่อนข้างลึกดันทรงค่อนข้างสูงนะคะลูกค้าดันทรงค่อนข้างสูงนะคะใต้อกไม่ม้วนขึ้นนะคะจะเป็นงานตัว support ไว้ที่ใต้อกในตัวเลยสาวอกเล็กน่ารักใส่สวยเลยค่ะลูกค้าสาวอกเล็กดันขึ้นอกเล็กอกน้อยอกห่างอกคลอยก็คือใส่ได้เลยแต่ถ้าเกิดพอดีเต้าจะแนะนำสำหรับสาวคับ A และคับ B นะรุ่นนี้สั่งมาแล้วแนะนำเลยใส่สบายพอดีเต้าขอบคุณค่ะลูกค้าน่ารักมากใครที่ยังไม่ได้ไปพลอยแนะนำเก็บนะเพราะสินค้าเหลือแค่ในตะกร้ารุ่นนี้จะเหลือแค่จำนวนและสีแค่ในตะกร้าแล้วนะคะของหมดเกลี้ยงเลยไม่มีเติมเพิ่มแล้วจ้ะลูกค้าส่วนใหญ่งานที่ร้านจะมาล็อตเดียวแล้วก็หมดไปเลยเนาะตอนนี้ยังมีครบไซส์นะคะแต่เหลือไม่ครบสีขออนุญาตทวนไซส์ทวนสีให้นะคะลูกค้าสามสิบสองนะคะตอนนี้เหลือสามสิบ สามสิบสองจะเหลือแค่สองสีเลยเหลือแค่เขียวและแดงแต่สองสีนี้น่ารักนะลูกค้าสีเขียวจะเป็นงานโทนเขียวเข้มสีใส่ง่ายเลยส่วนสีแดงจะเป็นงานโทนแดงแบบแดงส้มอิฐลูกค้าแดงส้มอิฐคือสวยเลยเขาจะไม่ใช่แดงจ๋าแดงส้มอิฐคือสีใส่ง่ายเลยแต่ลูกค้าสี่สามสี่นะคะลูกค้าสามสี่ยังอุ้ยสามอ๋อสามสิบสี่นะคะลูกค้าสามสิบสี่จะหมดแค่ดำและเขียวนอกนั้นยังมีครบสีเลยสามสิบหกนะคะมีเขียวมีฟ้าแล้วก็มีครีมสามสิบแปดหมดแค่ครีมและสีแดงจ้ะลูกค้าฟองน้ำตัวนี้จะอยู่ที่สองเซนค่ะเป็นงานฟองกลางจ้ะรุ่นนี้เป็นงานฟองกลางนะคะแต่ว่าดันทรงเต้าสวยแล้วก็ด้านหน้าเป็นงานตัวเนื้อทรงเต้าแบบขึ้นบล็อกไว้ให้ใส่แล้วทรงเต้าไม่แบนจ้ะลูกค้าเนื้อทรงกระชับเก็บทรงแบบพอดีอกเลยเก็บทรงแบบกระชับทรงแบบพอดีอกแล้วตรงกลางจะเป็นงานทรงน้องหน้าโบค่ะลูกค้าสวยทุกสีนะคะซองซิปอย่างดีสามสิบสองไม่หมดค่ะลูกค้าสามสิบสองจะเหลือแค่ดำและเออจะเหลือแค่แดงแล้วอ๋อสีสามสองดำหมดใช่จ้ะลูกค้าสามสิบสองดำหมดเกลี้ยงเลยรุ่นนี้สามสองจะเหลือสีแดงและสีเขียวนะแต่สีเขียวน้องก็จะเป็นงานโทนเข้มเหมือนกันนะจ๊ะลูกค้า สีเขียวจะเป็นงานโทนเข้มนะแล้วก็สีแดงน้องจะเป็นงานโทนแดงส้มอิฐเนาะสวยทุกสีนะคะสาวๆสีครีมจะเป็นงานครีมนวลๆให้เลยสีดำนะคะแล้วก็สีม่วงม่วงจะเป็นงานโทนม่วงพาสเทลลูกค้าจะบอกว่าม่วงขายดีมากม่วงโคตรสวยม่วงจะเป็นงานโทนแบบม่วงพาสเทลเลยค่ะลูกค้าส่วนสีฟ้าจะเป็นงานฟ้านวลๆตัวที่พลอยใส่เลย น่ารักทุกสีชอบงานแฟชั่นแล้วก็อยากได้แบบงานน่ารักน่ารักบาร์น่ารักน่ารักตะกร้านี้หกสิบเก้าสองซิปอย่างดีจ้ะลูกค้าเก็บน้องได้เลยแถบด้านข้างเก็บทรงนะคะแล้วก็สายน้องไม่ลังไหลแต่แค่รอบตัวเนื้อผ้าน้องจะยืดไม่เยอะถ้าเกิดลูกค้าเป็นสาวมีเนื้อข้างบวกเพิ่มด้วยหนึ่งไซส์เนาะกดแดนแทนงวดที่แล้วได้เขียวมาได้เลยจ้ะลูกค้าขอบคุณนะคะสาวๆรอบวันนี้นะคะลูกค้ายังออกทันรอบอยู่นะใครที่กดตะกร้าคาไว้อย่าลืมกดชำระหรือยืนยันเก็บปลายทางได้เลยเนาะเดี๋ยวพลอยขอวนตะกร้าที่หนึ่งไหมคะ เดี๋ยววนตะกร้าที่หนึ่งแล้วเดี๋ยวพลอยไปแล้วนะใครที่อยากให้พลอยวนตะกร้าไหนเพิ่มเติมแจ้งได้เลยนะคะลูกค้าจะได้รวมบิลรวมตะกร้ากันนะตะกร้าหนึ่งลูกค้าเก็บนะสาวอกเล็กตะกร้านี้ถ้าเกิดอยากได้ฟองน้ำหนาสามเซนตรงนี้ได้เลย ตัวนี้ฟองน้ำสามเซนนะคะเป็นงานตัว เป็นงานฟองน้ำหนาเป็นงานตัวเต็มเต้าแล้วก็เป็นงานรุ่นที่เก็บเนื้อข้างแต่ใส่ทรงไม่โป๊ะใส่แบบสบายๆได้เลยรุ่นนี้สวยมากลูกค้าแล้วดูความ texture เนื้องานน่ารักมากค่ะลูกค้าเนื้องานคือแบบนิ่มๆเลยสวยทุกสีค่ะลูกค้าอกสามอกห่างสามสี่รุ่นนี้ใส่ได้เลยถ้าเกิดลูกค้าอยากได้แบบฟองหนาเก็บเต็มเต้าแล้วเป็นงานตัวดันทรงเต้าชิดตะกร้านี้ได้เลยค่ะลูกค้าสวยมากลูกค้าดูความ detail เราด้านข้างเป็นงานตัวเก็บแถบถึงใต้หลักแร้ทรงเต้าไม่แบนนะคะรุ่นนี้ฟองน้ำขนาดสามเซนติเมตรเลยจากสาวๆอกเล็กอกน้อยอยากได้ดันอยากได้ดุมอยากได้เก็บเนื้อข้างตะกร้านี้เก็บจ้ะแต่รุ่นนี้นะคะลูกค้าขนาดไซส์รอบตัวเขาทำมาสั้นกว่าปกติลูกค้าตะกร้านี้สามารถกดที่อกตัวเองมาได้เลยนะคะป้ายจะบวกเพิ่มไปให้หนึ่งไซส์อย่างถ้าเกิดลูกค้าเป็นสาวอกสามสี่ลูกค้ากดที่อกสามสี่กดตรงนี้นะคะป้ายจะเป็นสามสิบหกบวกเพิ่มไปให้เองเนาะสาวๆดูที่อกตัวเองนะคะที่ร้านจะบวกเพิ่มป้ายไปให้หนึ่งไซส์ความยาวรุ่นนี้ขนาดเขาทำมาขนาดสั้นกว่าปกติแต่ว่าเนื้อผ้ายืดอยู่ในตัวไม่แข็งไม่ตันรุ่นนี้พลอยอกสามสี่นะคะพลอยกดที่อกสามสี่กดตรงนี้ป้ายสามสิบหกเนาะไซส์เริ่มต้นรุ่นนี้จะใส่ได้ตั้งแต่อกสามสิบค่ะลูกค้าอกสามสิบอกสามสองอกสามสี่และอกสามสิบหกก็คือได้เลยสวยทุกสีนะคะลูกค้าเนื้องานคือนิ่มๆแล้วทรงเต้าคือไม่แบนตะกร้าสองเดี๋ยวรอวนนะคะลูกค้าได้เลยค่ะส่วนตัวนี้นะคะลูกค้าทรงเต้าน้องไม่แบนแล้วเนื้องานคือนุ่มลูกค้าดูความ detail เราด้านข้างเป็นงานตัวเก็บแถบเก็บเนื้อข้างเอาไว้ให้ตัวเลยสวยทุกสีค่ะลูกค้าเนื้องานนิ่มๆนะคะแล้วก็ด้านในเสริมตัวเนื้อผ้าหนึ่งชั้นผิวแพ้ง่ายคือใส่ได้เลยตะกร้าสามได้ค่ะเดี๋ยวหนึ่งเสร็จแล้วสองและสามต่อให้เลยเนาะ เออเหลือแค่ในตะกร้าเลยค่ะลูกค้าตอนนี้จะเหลือแค่ในตะกร้าลูกค้ารอหลุดจองเนาะถ้าเกิดใครที่รอดำนะเดี๋ยวเช็คให้นะคะลูกค้าตอนนี้นะคะอกสามอกสามสิบเนาะอกสามสิบมีครบสีเลยค่ะอกสามสองมีครบสียกเว้นดำอกสามสี่มีครบสียกเว้นดำและอกสามสิบหกมีครบสียกเว้นดำลูกค้าแต่ว่ารุ่นนี้สวยทุกสีนะลูกค้าดูความครีมครีมเราเล่นตัดปลายด้วยสีน้ำตาลอ่อนสีครีมแบบครีมมี่สีใส่ง่ายเลยที่แม่ค้าใส่อกสี่สิบไม่มีค่ะลูกค้ามีใหญ่สุดไซส์สามสิบแปดเนาะส่วนตัวนี้นะคะลูกค้าฟองน้ำด้านในขนาดสามเซนยกอกยกกระชับให้ทางเต้าลูกค้าดูความฟองฟองน้ำใต้อกสามเซนนะคะเป็นงานตัวยกกระชับทางเต้าเสริมตัวเนื้อผ้าหนึ่งชั้นด้านในนะคะเป็นงานตัวเอ็นอ่อนเก็บเนื้อข้างใส่แล้วไม่ออกข้างใส่แล้วไม่ปิ้นค่ะลูกค้าเดี๋ยวไปใส่สีครีมให้ดูสวยมากค่ะลูกค้าค่ะตะกร้านี้แนะนำเก็บนะเหลือตามในตะกร้าเลยค่ะลูกค้าที่พร้อมออกวันนี้นะคะสาวๆไม่แน่ใจเรื่องไซส์หรือต้องไม่แน่ใจว่าต้องกดยังไงลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยแต่รุ่นนี้นะคะลูกค้ากดที่อกตัวเองมาได้เลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวที่ร้านจะบวกเพิ่มป้ายไปหนึ่งไซส์นะคะลูกค้า นี่เราจะลูกค้าสวยมากเลยดิ ทรงเขาจะเป็นงานตัวแบบพอดีอกไปเลยก้มก็คือไม่อ้าแล้วฟองน้ำก็คือนุ่มนิ่มเลยค่ะลูกค้าอยู่ที่สามเซนติเมตรรุ่นนี้สาวๆกดที่อกตัวเองมาได้เลยนะคะป้ายจะบวกเพิ่มไปให้หนึ่งไซส์นะคะลูกค้าแถบด้านข้างลูกค้าเห็นปะแถบด้านข้างคือเก็บเต็มแบบไม่ปิ้นเลยจ้ะลูกค้าแล้วก็เลื่อนสายปรับได้ทรงแบบกระชับทั้งอกก้มแบบไม่อ้าสวยทุกสีนะคะเหมาะสำหรับสาวอกเล็กเลยรุ่นนี้เหมาะกับสาวอกเล็กนะคะคับ A คับ B เท่านั้นสาวคับ C จะใส่ไม่ได้ลูกค้าค่ะตัวนี้จะมีความแบบ texture เขาจะเป็นเป็นงานตัวแบบลูกเล่นนะคะรูดตรงปลายได้ รูดตรงปลายตัวนี้นะคะแล้วก็สามารถเลื่อนให้น้องมาไปใส่เป็นงานตัวบางทรงได้ด้วยลูกค้าโคตรเลิศไม่ชอบโชว์ร่องนะคะอยากได้เป็นงานตัวบางทรงรุ่นนี้คือเก็บได้เลยลูกค้าสามารถเก็บแบบเก็บทรงได้เลยค่ะน้องจะเป็นงานตัวเก็บเต็มไว้ให้แต่ถ้าเกิดใครที่แบบชอบทรงเว้าลูกค้ารูดได้ จะเป็นงานตัวแบบรูดแล้วก็ทรงตรงกลางจะเป็นงานทรงเว้าไว้ให้แบบนี้เลย detail งานน่ารักแล้วฟองน้ำคือนุ่มมาก รุ่นนี้ฟองน้ำคือนุ่มเลยค่ะลูกค้าแล้วสวยทุกสีเดี๋ยวไล่สีให้ดูเดี๋ยวไล่สีให้ดูนะคะสาวๆสำหรับตะกร้านี้นะคะรอบตัวเขาจะเป็นงานตัวเก็บแถบเก็บเต็มค่ะลูกค้าเก็บแถบเก็บเต็มถึงใต้รักแร้เลยแต่ว่ารอบตัวนะคะลูกค้าเขาทำขนาดมาสั้นกว่าปกติช่วงแถบสายนะคะเขาทำขนาดมาสั้นกว่าปกตินะคะพอเลยเลยเลยขออนุญาตลูกค้าบวกเพิ่มป้ายไปหนึ่งไซส์แต่รุ่นนี้เพื่อความไม่งงของลูกค้าสามารถกดที่อกตัวเองมาได้เลยลูกค้ากดที่อกตัวเองมาได้เลยนะคะป้ายจะบวกเพิ่มไปให้หนึ่งไซส์แม่ค้าอกสามสี่ค่ะลูกค้าตัวที่พลอยใส่จะเป็นไซส์สามสิบหกตัวเลือกของที่พลอยกดก็คืออกสามสี่กดตรงนี้ป้ายสามสิบหกได้เลยจ้ะลูกค้า แถบรอบตัวเขาทำมาขนาดสั้นแต่ว่าเนื้อผ้าเขายืดหยุ่นไม่แข็งไม่ตันแล้วก็เก็บแถบถึงใต้รักแร้ใส่แบบเรียบเนียนได้เลยค่ะลูกค้าสวยมากรุ่นนี้ฟองน้ำนิ่มนะคะเสริมทรงในตัวอยู่ที่สามเซนติเมตรสามเซนติเมตรยกอกยกกระชับไว้ให้เสริมตัวเนื้อผ้าหนึ่งชั้นผิวแพ้ง่ายสามารถใส่ได้เลยไม่มีโครงเหล็กลูกค้าสามารถม้วนบีบได้แบบนี้ม้วนบีบได้เลยแต่ลูกค้าเขาคืนทรงคืนรูปให้แบบไม่เสียทรงแล้วที่สำคัญสวยทุกสีลูกค้าเนื้องานคือสวยมากแล้วค่าตัวแบบเจ็ดสิบห้าซองซิปอย่างดีเลยสีที่ไปใส่นะคะจะเป็นงานสีครีมครีมจะเป็นงานตัวตัดปลายด้วยสีน้ำตาลอ่อนแต่ลูกค้าสีเขียวนะคะจะเป็นงานเขียวอ่อนนะคะตัดปลายด้วยสีเขียวเข้มสีเนื้อสวยมากลูกค้าเนื้อเขาจะเป็นงานโทนเนื้อ skin นะคะมีความออกไปทางสีส้มอ่อนเบาๆสีโอรสเบาๆค่ะลูกค้าแล้วก็สีดำน้องจะเป็นงานดำล้วนชอบแบบดันทรงดันดุมนะคะแล้วก็เก็บเนื้อข้างตะกร้าที่หนึ่งคือตอบโจทย์เลยค่ะลูกค้าสามารถใส่เป็นงานตัว everyday look ก็คือได้เลยสวยทุกสีทรงกระชับอกตะกร้าที่หนึ่งห้ามพลาดนะคะลูกค้าอกเล็กอกน้อยอกห่างอกคล้อยใส่ได้เลยเหมาะกับสาวคับ A และคับ B นะสวยทุกสีค่ะลูกค้าไม่แน่ใจเรื่องไซส์นะคะแนะนำวัดไซส์ก่อนได้เลยแล้วก็กดที่อกตัวเองกดที่อกตัวเองนะคะรุ่นนี้ไซส์เล็กสุดจะเริ่มต้นที่อกสามสิบเลยใครที่อกไม่ถึงสามสิบสองลูกค้าสามารถกดที่อกสามสิบมาได้เลยนะแล้วก็มีอกสามสิบสองอกสามสิบสี่และใหญ่สุดจะเป็นสาวอกสามสิบหกที่ใส่ได้นะคะลูกค้าป้ายจะบวกเพิ่มไปหนึ่งไซส์นะคะลูกค้าค่ะแต่ลูกค้าคือใส่พอดีเลยไม่หลวมไม่ตันแล้วก็ไม่ตึงค่ะลูกค้าแค่รอบตัวเขาทำขนาดมาสั้นกว่าปกติที่ร้านเลยขออนุญาตบวกเพิ่มไปให้หนึ่งไซส์นะลูกค้าจะได้ใส่แบบพอดีรอบตัวจะได้ไม่ปิ้นไม่ตันด้วยจ้ะลูกค้าเนื้องานนิ่มและฟองน้ำเป็นงานตัวเต็มใบสามเซนติเมตรเลยตะกร้าที่หนึ่งเก็บได้เลยจ้ะลูกค้าแล้วก็ตะกร้าที่สองนะคะรุ่นนี้ฟองน้ำสามเส้นเหมือนกันแต่ละรุ่นแต่ละแต่ละตัวน้องบาจะไม่เหมือนกันนะคะลูกค้าต้นที่เป็นงานตะกร้าที่ไว้ใส่ตะกร้าหนึ่งทรงน้องจะเป็นงานตัวเก็บเต็มรุ่นนี้ก็เก็บเต็มแต่ว่าตัวนี้ค่ะลูกค้าเขาจะเป็นงานตัวที่พอดีอกพอดีเต้าแถบด้านข้างจะไม่ได้เก็บเนื้อข้างนะคะจะเป็นงานตัวจะจะเป็นงานตัวแบบพอดีวาเลยรุ่นนี้สามารถใส่ได้สองแบบเหมือนกันค่ะทั้งเสื้อในแล้วก็เกาะอกถ้าเกิดตะกร้าหนึ่งจะใส่ได้เป็นงานเสื้อในอย่างเดียวเนาะแต่ตัวนี้จะใส่ได้สองแบบเลยคือเสื้อในได้เกาะอกได้แถบด้านข้างเป็นงานตัวเนื้อลูกไม้ด้านในเขาจะเป็นงานตัวกันกันลื่นในตัวเป็นงานตัวแถบลื่นแถบยางกันลื่นในตัวจ้ะลูกค้ารุ่นนี้มีช่องใส่สายล็อกหลังนะคะแล้วก็มีสายล็อกหลังเอาไว้ให้ในตัวฟองน้ำเสริมทรงในตัวสามเซนใต้อกมีความ support ไว้ให้เนื้องานด้านในก็คือนุ่มเลยลูกค้าใครที่หาแบบเสื้อในเกาะอกแบบแน่นๆตะกร้าที่สองคือตอบโจทย์เลยจ้ะลูกค้าแต่รุ่นนี้ไซส์และสีมาไม่เยอะนะคะเป็นรุ่นที่เรา restock มาจ้ะลูกค้าสามสองไม่มานะมาแค่สามสี่ สามหกแล้วก็สามสิบแปดตอนนี้นะคะลูกค้าสามสิบสี่นะคะเหลือแค่เทาสามสิบหกมีทั้งดำแล้วก็เทาจ้ะลูกค้าส่วนสามสิบแปดจะเหลือสีดำเนาะเนื้อกลมสวยเลยจ้ะลูกค้าเนื้อมนทรงเข้ารูปนะคะรุ่นนี้จะใส่ได้แค่สาวคับ A และสาวคับ B สาวคับ C จะไม่แนะนำนะคะลูกค้าสาวมีเนื้อข้างตะกร้านี้ต้องบวกเพิ่มหนึ่งไซส์นะคะสาวไซส์ปกติลงตรงไซส์ได้เลยจ้ะ นี่เราจะลูกค้าสวยมากลูกค้าดิทรงน้องจะเป็นงานตัวแบบพอดีอกเลยรุ่นนี้เน้นด้านนะคะลูกค้าเป็นงานตัวล็อกแน่นเลยถ้าถามว่าใส่สบายไหมใส่ไม่ไม่เจ็บค่ะลูกค้าเป็นงานตัวล็อกทรงแน่นสามารถใส่ได้สองแบบคือเสื้อในแล้วก็เกาะอกได้แถบด้านข้างแถบด้านหลังจะเป็นงานตัวสายสองเส้นนะคะลูกค้าสวยทุกสีเลยรุ่นนี้ครับ A ครับ B นะคะใส่ได้เลยใส่ด้านในนะคะลูกค้าที่เป็นงานตัวสายล็อกหลังลูกค้าใส่แค่ตอนที่ต้องการใส่เป็นงานเกาะอกก็พอเสื้อในใส่แค่ตัวนี้ใส่ตัวนี้ใส่สายปกติค่ะลูกค้าลูกค้าสามารถใส่สายปกติได้เลยแต่ถ้าเกิดใส่ล็อกหลังใส่แค่ตอนลูกค้าใส่เป็นงานเกาะอกเนาะรุ่นนี้ไซส์ตรงค่ะแต่ถ้าเกิดมีเนื้อข้างต้องเผื่อสาขลุงมีเนื้อข้างแนะนำเผื่อหนึ่งไซส์นะลูกค้าเดี๋ยวพอยืดด้านข้างให้ดูด้านข้างยืดได้แค่นี้ลูกค้าปะแต่ว่าไซส์เขาตรงนะเพราะอกสามสี่ใต้อกเจ็ดสิบเจ็ดตัวที่ใส่คือไซส์สามสิบสี่นะคะลูกค้าแต่เดี๋ยวผ้ายืดได้แค่นี้ลูกค้ามาเนื้อผ้าน้องไม่ยืดเลยค่ะลูกค้าเพราะแถบด้านในเขาเป็นงานตัวกันลื่นในตัวแถบเขาเป็นงานตัวแถบยางนะคะเวลาที่ใส่เป็นงานเกาะอกใส่สายล็อกหลังด้วยล็อกทรงล็อกแน่นเต้นไม่หลุดแต่ลูกค้ารุ่นนี้แนะนำเก็บน้องได้เลยเนาะฟองน้ำสามเซนค่ะฟองน้ำหนาจะมีทางตะกร้าหนึ่งและตะกร้าที่สองได้เลยด้านในเป็นงานตัวยกอกยกยกเต้าไว้ให้นะคะลูกค้าเป็นงานทรงกระชับนะคะแล้วก็ทรงเต้าน้องไม่แบนเป็นงานตัวเนื้อกลมๆทรงเข้ารูปเอาไว้ให้แบบนี้เลยสวยทั้งสองสีนะคะมีแค่สามสี่ สามหกแล้วก็สามสิบแปดเนาะพออกสามสี่นะคะใต้อกเจ็ดสิบเจ็ดตัวที่ใส่จะเป็นไซส์สามสิบสี่สำหรับใครที่เป็นสาวมีเนื้อข้างแนะนำเผื่อหนึ่งไซส์สาวไซส์ปกติคือลงตรงไซส์ได้เลยลูกค้าดูความสีดำ สีดำตัวนี้พอใส่เป็นงานตรงเกาะอกด้านนอกใส่แค่ใส่สายล็อกหลัง ใส่แค่ใส่สายล็อกหลังลูกค้าเห็นปะด้านหน้าเป็นงานตัวกระชับไม่อ้าปลายเลยค่ะลูกค้ารุ่นนี้คือเกาะอกดีเลยสำหรับใครที่หาทรงเกาะอกด้วยเสื้อในด้วยแล้วเป็นงานฟองน้ำหนาตะกร้าที่สองสาวๆเก็บได้เลยนะสามสิบสี่เหลือแค่เทานะคะสามสิบหกมีเทาแล้วก็ดำนะคะส่วนสามสิบแปดเหลือแค่ดำค่ะลูกค้า ตะกร้ากางเกงในไม่กางเกงในไม่มีค่ะลูกค้าจะเป็นงานเฉพาะบาร์ค่ะลูกค้าค่ะจะเป็นงานเฉพาะบาร์เนาะถ้าเกิดลูกค้าอยากดูกางเกงในเพิ่มเติมลูกค้าสามารถดูสินค้าเพิ่มเติมผ่านหน้าช่องได้เลยแต่ถ้าเกิดเป็นงานตัวเข้าเซ็ตรุ่นนี้จะไม่มีจ้ะลูกค้าสั่งแล้วสีเตอร์ขอบคุณค่ะลูกค้าเก็บได้เลยนะคะสาวๆสวยมากอยากได้เป็นงานเสื้อในด้วยเกาะอกด้วยลูกค้าดิสีดำยังไม่ได้ติดตะขอแต่น้องเขาเป็นงานตัวล็อกแน่นยืดแขนได้ปกติเลยก้มก็คือไม่อ้าเลยค่ะลูกค้าขนาดสีดำยังไม่ติดตะขอนะรุ่นนี้ล็อกแน่นจริงๆค่ะลูกค้าเต้นแบบไม่หลุดชอบทรงเกาะอกเสื้อในได้เกาะอกได้ตะกร้าที่สองลูกค้าเก็บได้เลยราคานี้ลูกค้าเก็บนะเป็นงานรุ่น restock มานะคะแต่เหลือไม่เยอะมาไม่เยอะค่ะลูกค้าสามสี่นะคะมีแค่เทาเนาะสามสิบหกตอนนี้จะเหลือ สามสิบหกนะคะเหลือทั้งเทาแล้วเหลือทั้งดำค่ะส่วนสามสิบแปดจะเหลือสีดำจ้ะลูกค้าเก็บได้เลยนะคะเนื้องานนิ่มถนอมอกถนอมทรงให้เลยจ้ะ เนื้องานนิ่มมากค่ะลูกค้าแล้วทรงเต้าเขาไม่แบนเห็นปะลูกค้าเนื้องานเป็นงานทรงงมทรงงุมงุมทรงเข้ารูปเอาไว้ให้แบบนี้เลยใส่เป็นงานเสื้อในก็สวยสีเทาก็คือน่ารักเลยลูกค้าสีเทาเขาจะเป็นงานโทนแบบเทาอ่อนสีเทาแบบเทาสว่างออกไปทางโทนเทาฟ้าเลยจ้ะลูกค้าแล้วก็สีดำนะคะเก็บน้องได้เลยเนาะส่วนตะกร้าที่สามเดี๋ยวขอต่อเลยนะคะลูกค้าอยากให้วนตะกร้าไหนเพิ่มเติมแจ้งได้เลยนะคะเดี๋ยวพลอยอัปเดตงานให้ก่อนที่จะลงนะคะสาวๆรอบวันนี้ยังออกทันรอบอยู่ส่วนตะกร้าที่สามลูกค้าค่ะรุ่นนี้ถ้าเกิดยังไม่ได้ตะกร้าไหนไปตะกร้านี้สิบเอ็ด สิบเอ็ดโค้งสุดท้ายแล้วนะคะเหลือแค่ในตะกร้าเลยยังไม่ได้ตะกร้านี้ไปลูกค้าอยากตุนเพิ่มหรือใครที่อยากได้ทรงแบบพอดีเต้านะคะทรงแบบเก็บเต็มตะกร้าที่สามสาวๆเก็บนะสวยทุกสีเลยค่ะลูกค้าเนื้องานทรงมนทรงเข้ารูปให้ในตัวนะคะทรงเต้าน้องไม่แบนจ้ะยกกระชับยกอกไว้ให้รุ่นนี้เสริมทรงในตัว สองจุดห้า เป็นงานฟองน้ำขนาดกลางแต่เก็บทรงอกทรงเต้าสวยเลยยกให้ทั้งเต้านะคะเสริมอยู่ที่ สองจุดห้า เนื้องานนิ่มแบบใส่สบายๆได้เลยจ้ะลูกค้าใต้อก support ด้านข้าง support ไว้ให้เราดูด้านหน้าเนื้อกลมทรงมนเข้ารูปเอาไว้ให้แบบนี้เลยจ้ะลูกค้าเลยที่สำคัญสวยทุกสีนานน่ารักเลยเดี๋ยวขอใส่สีเขียวให้ดูแล้วกันเนาะรุ่นนี้นะคะลูกค้าเหมาะกับสาวคับ A คับ B เท่านั้นนะคะสาวคับ C จะไม่แนะนำขนาดไซส์เขาตรงแต่ถ้าเกิดลูกค้าเป็นสาวมีเนื้อข้างต้องเผื่อด้วยหนึ่งไซส์ตอนนี้นะคะลูกค้าสามสิบสองนะคะยังเหลือสีเขียวและสีแดงสามสิบสี่นะคะยังเหลือแดงสามสิบหกยังเหลือสีขาวแล้วก็สามสิบแปดยังเหลือสีเขียวสีขาวแล้วก็สีแดงเลยขนาดไซส์เขาตรงนะคะลูกค้าแต่แค่รอบตัวเนื้อผ้าเขาจะยืดไม่เยอะสำหรับใครที่เป็นสาวมีเนื้อข้างต้องบวกเพิ่มไปหนึ่งไซส์สาวสามสองมีเนื้อข้างลงไซส์สามสี่แบบนี้ได้เลยนะคะสวยน่ารักทุกตัวแต่แค่ไม่มีหน้าอกลงลูกค้าตะกร้าที่หนึ่งได้เลยค่ะลูกค้าสามารถกดตะกร้าที่หนึ่งได้เลยตะกร้าที่หนึ่งเป็นงานทรงเต็มเต้าเป็นงานฟองน้ำสามเซนจ้ะลูกค้าแต่ว่าตะกร้าหนึ่งไซส์สุดจะเป็นไซส์สามสิบหกนะคะลูกค้ากดดูตะกร้าหนึ่งได้เลยเนาะส่วนตัวนี้นะคะลูกค้าเนื้องานน่ารักมากทรงน้องจะเป็นงานทรงมนทรงเข้ารูปไปให้เลยฟองน้ำ สองจุดห้า แล้วลูกค้าดูราคาก่อนห้าเก้าใครที่กดสิบเอ็ด สิบเอ็ดไม่ทันลูกค้ารีบมาเก็บวันนี้ได้เลยนะคะแต่เขาจะเหลือไซส์และสีไม่ครบเนาะเดี๋ยวไล่สีให้อีกรอบนึงนะคะลูกค้า น่ารักลูกค้ารุ่นนี้ก็น่ารักรุ่นนี้เหลือแค่ในตะกร้าแล้วนะคะสาวสาวสาวสามสองนะคะยังมีสีเขียวสีเขียวคนน่ารักทุกคนปะสีเขียวเป็นสีที่พลอยใส่บ่อยมากลูกค้าน่ารักแบบพอดีเราทรงเลยค่ะแต่ว่าสีเขียวเขาจะเหลือแค่สามสิบสองและสามสิบแปดเนาะขนาดไซส์ตรงนะพลอยอกสามสี่ใต้อกเจ็ดสิบเจ็ดตัวที่ใส่จะเป็นไซส์สามสิบสี่ปกติเลยจ้ะลูกค้านอกจากเป็นสาวปีเนี่ยข้างแนะนำเผื่อด้วยหนึ่งไซส์ยืดแขนได้เลยรุ่นนี้คือแบบน่ารักแล้วเป็นงานตัวแบบพอดีอกลูกค้าดูดิก้มก็คือไม่อ้าเลยด้านตรงกลางจะเป็นงานตัวเน้นร่องแถบด้านบนนะคะเป็นงานตัวเนื้อแต่งน้องดอกไม้ในตัวด้วยจ้ะลูกค้าด้านหน้าเป็นงานตัวเนื้อลูกไม้ชอบงานแฟชั่นนะคะแต่อยากได้ดันทรงตะกร้านี้คือตอบโจทย์เลยจ้ะลูกค้าที่สำคัญสิบเอ็ด สิบเอ็ดลูกค้าห้าสิบเก้าจิ้มน้องได้เลยเนาะสีแดงสวยนะแดงน้องจะเป็นงานโทนแดงสดค่ะลูกค้าแดงสดนะคะแต่ใส่แล้วคือหน้าดึงดูดเลยลูกค้าจะบอกว่าแดงสวยมากแดงน้องจะเป็นงานแดงสดนะคะทรงมนทรงเข้ารูปเอาไว้ให้แบบนี้เลยสีแดงยังมีสาม สอง สาม สี่นะคะแล้วก็สามสิบแปดส่วนสีขาวสวยมากลูกค้าขาวเขาจะเป็นงานโทนแบบขาวลักชูขาวแบบขาว clean clean ขาวแบบขาวสะอาดขาวสว่างให้ในตัวเลยจ้ะลูกค้าเนื้อทรงมนทรงเข้ารูปแต่ที่สำคัญเนื้อผ้าเขาไม่แข็งสามารถม้วนบีบซักตากได้ปกตินะคะเขาเป็นงานตัวบาร์ไร้โครงนะคะลูกค้ายกกระชับทรงให้สำหรับสาวคับ A แล้วก็สาวคับ B ได้ได้เลยสีเขียวนะคะสีขาวแล้วก็สีแดงลูกค้าเก็บน้องได้เลยนะราคานี้ห้ามพลาดนะคะโค้งสุดท้ายแล้วใครที่กดไม่ทันลูกค้ารีบมาเก็บก่อนที่น้องจะหมดได้เลยรีบมาเก็บก่อนที่น้องจะหมดได้เลยนะคะด้านในเป็นงานตัวเนื้ออุ้มเต้าเก็บกระชับทรงอกไม่ห่างอกไม่ออกข้างนะคะเป็นงานตัวเก็บเนื้อเรียบไว้ให้แบบนี้เลยค่ะลูกค้าสวยทุกสีเนาะลูกค้ารวมบิลรวมตะกร้ากันได้เลยนะคะสาวๆส่วนใครที่เพิ่งเจอกันฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะที่ร้านจะมีงานอัปเดตมาให้เรื่อยๆเลยจ้ะลูกค้าส่วนรอบวันนี้ใครที่กดตะกร้าคาไว้นะคะอย่าลืมกดชำระเนาะยังออกทันรอบอยู่แล้วก็ลูกค้าสามารถดูสินค้าเพิ่มเติมผ่านหน้าช่องผ่านหน้าช็อปได้เลยจะเป็นงานของที่ร้านทั้งหมดนะคะรวมบิลรวมตะกร้าได้เหมือนกันจ้ะลูกค้าลูกค้าค่ะใครที่เพิ่งเจอกันฝากกดติดตามกันไว้ด้วยเนาะอยากดูตะกร้าไหนเพิ่มเติมลูกค้าแจ้งได้เลยนะเดี๋ยวพลอยไปแล้วนะคะสาวๆสั่งแล้วนะคะตะกร้าหนึ่งได้เลยค่ะลูกค้าเดี๋ยววันนี้ออกให้เลยนะคะสาวๆเนาะลูกค้าเดี๋ยวพลอยไปแล้วนะอยากให้วนตะกร้าไหนเพิ่มเติมไหมเอ่ยถ้าเกิดไม่มีเดี๋ยวพลอยไปแล้วนะคะลูกค้าแล้วก็ระหว่างนี้สามารถดูสินค้าเพิ่มเติมได้เลยสามารถดูสินค้าเพิ่มเติมผ่านหน้าช่องที่ร้านจะมีกว่าสองร้อยรายการเลยค่ะลูกค้าแต่ไม่ได้ขึ้นในตะกร้าทั้งหมดเนาะรวมบิลรวมตะกร้าทั้งรอบในไลฟ์แล้วก็หน้าช่องได้เลยนะคะจะเป็นงานของที่ร้านทั้งหมดแล้วก็รวมบิลรวมถุงเดียวกันเลยค่ะลูกค้ามีโค้ดส่วนลดมีโค้ดส่งฟรีสามารถเอามาใช้เพิ่มเติมได้เลยนะคะลูกค้าค่ะวันวันนี้พลอยไปแล้วเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่รอบหน้านะคะลูกค้าค่ะใครที่เพิ่งเจอกันฝากกดติดตามกันไว้ด้วยเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่รอบหน้านะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกออเดอร์เลยค่ะลูกค้าบ๊ายบายนะคะ